ฮู้ฮู้ซีแบสไล่จุด โดนอีกแล้ว
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาไปตก ปลาซีแบสนะครับ หรือปลากระพงขาวนะครับ ที่อุนสันนะครับ นี่จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนฝาก คนดูทางบ้านแล้วก็นานานักตกปลานะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปลุยกันครับ
ครับมาถึงที่หมายแล้วนะครับ การตกซีแบส ใช่ โดนเออ โดนแล้วครับ โดนอีกแล้ว เออ มา งัดอย่างเดียวครับ เออ โดนแล้ว จะโดดเหรอ โอ้ยใสสวยเลยครับตัวนี้ โอ้โห คิปเปอร์ โอ้ย โอ้ยเข้ามาตบกลางตัวแล้วครับอันนี้ ไอ้หน้านะ มา ฮู้ฮู้ซีแบสไล่จุด โดนอีกแล้ว นี่ครับซีแบสนะครับลายจุดจะมีจุดตรงคีบมันนะครับแต่ส่วนมากจะมีอยู่บริเวณลำตัวนะครับพวกนี้คือ ซีแบสนะครับกระหรือกระพงขาวนะครับสายพันธุ์เหมือนปลากระพงบ้านเรานะครับตัวนี้เป็น ซีแบสจากท้องทะเลนะครับช่วงเดือนสี่เดือนห้านะครับขึ้นมาวางไข่นะครับ ปลากำลังเข้าเลยครับหมายอุนซานนะครับ ซีแบสไซส์สวยๆเลยทำผมไม่อยู่ โอ้แห้งย่างดี แห้งย่างดีเลยได้คลิปพร้อม เออ สุดจัดครับ โอเคครับเดี๋ยวปลดเหยื่อแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งกันสักรูปนะครับแล้วก็ไปตกต่อนะครับเผื่อเจอฝูงมันนะครับ โดนโดนอีกแล้วครับโอ้ โอ้ อืม เออ เออโอ้ โอ้โห ตัวนี้วิ่งอย่างมันแล้ว โอ้ อืม มานี่ เออ แต้มที่สองครับ คีบไม่ได้ครับ เดี๋ยวพาขึ้นฝั่งครับ ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับอ่า ซีแบกำลังกันดีเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันครับตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ พักกินพักกินหมูย่างนะครับ
มึงเบิ่ง
ส้มตำนะแล้วก็
มันสำคัญกับกูครับวะ
โซจูนะครับ มาทั้งหมดสิบคนครับวันนี้ เดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลงไปต่อนะครับช่วงเย็น โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปมันกันต่อครับโอเคครับนะนะหลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จสรรพแล้วนะครับ ลุยกันต่อนะครับ เอ่อตอนนี้เป็นเวลาประมาณสัก หนึ่งทุ่มนะครับมาหนึ่งทุ่มได้นะครับ ฟ้ายังไม่เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเราลุยกันยันแสงสุดท้ายแล้วครับเตรียมหน้าไฟมาด้วยนะครับ ลุยเต็มที่ครับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับลุยกันครับ
สวัสดีครับกับวันที่สองนะครับของการตกซีแบสนะครับ เมื่อวานก็ได้มาสองแต้มนะครับก็ ไม่มีอาการอะไรอีกเลยนะครับว่า มาต่อกันวันที่วันที่สองนะครับว่าจะมีผลงานมากมายแค่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับ ดูครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณสัก ตีห้านะครับ ตีห้าฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ อากาศตอนเช้านะครับ มาลองดูว่าจะมีตัวกันหรือเปล่า ไปเดี๋ยวเรา ขยับ ไปลึกๆกว่านี้นะครับเพื่อจะมีตัวนะครับ โอ้โห โอ้ โดนแล้วครับ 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 อุ้ย ซีแบท โอ้ยจะโดดจะโดดจะโดด จะไปไหน เออ โอ้โห โอ้โห กลางตัวแล้วครับเข้ามาตบเลยครับตัวนี้ โอ้โห คีเปอร์ก็ไม่มีโอ้ เย โอ้โหติดขอเดียวครับ โอ้โหได้แล้วครับนี่เป็นซีแบสมีลายจุดด้วยนะครับ คีบหลังนะครับ โอ้โห ก็จะโดนครับมาแล้วครับแต้มที่สามครับ เดี๋ยวเราปลดเหยื่อแล้วก็ ถ่ายภาพนิ่งเหมือนเดิมครับ ไซส์สวยๆนะครับตัวนี้ แรงโคตรดีครับ โอเคครับเอาขึ้นฝั่งครับ โอเคครับก็ได้มาทั้งหมดสี่ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมก็เลยไม่นับรวมนะครับกำลัง เก็บของกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ครับ